สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆแซ่บๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำหมูสับผัดพริกแกงค่ะเพื่อนๆอ่าเราก็ไปดูวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ที่พี่การได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูหน้าหม่ำของพี่การก็จัดเตรียมมาให้เพื่อนๆได้ลองทำแล้วนะคะอ่าหมูสับละเอียดค่ะ สี่ร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะ พริกแกงคั่วค่ะ หกสิบ กรัมนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นพริกอ่อนเขียวแดงค่ะ อ่า อย่างละสอง อย่างละเม็ดนะคะ เพราะว่าเม็ดเขาใหญ่ อ่า ใบกะเพรานะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อ่า พี่การได้เด็ดมาแล้ว เอาแต่ยอดยอด มะเขือพวงค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อ่า พี่การได้เด็ดมาจากต้นนี่แหละ ช่วงนี้มะเขือพวงเยอะนะคะ อ่า น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนชานะคะ วันนี้พี่การใส่น้ำปลาหอมๆ หนึ่งช้อนชา ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อาจจะได้ไม่เผ็ด ผงปรุงรส หนึ่งช้อนชานะคะ เครื่องปรุงนะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่พี่การได้จัดเตรียมไว้สำหรับหมูสับผัดพริกแกงของเราก็ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวเราก็จัดการผัดเลยค่ะเพื่อนๆ เอาน้ำมันใส่กระทะนะคะ ประมาณสัก สามสี่ ช้อน รอให้น้ำมันร้อนก่อน ใจเย็นๆ ใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ เดี๋ยวเราก็เอาพริกแกงคั่วของเรานะคะ ลงผัดได้เลยค่ะ พริกแกงหอมๆ จากเจ้าประจำของพี่การ รับรองหอมสุดๆเลยค่ะ เครื่องแกงเขาถึงมาก เราจัดการผัดนะคะ ให้สุกหอมนะคะ อ่า แล้วเราก็ใส่หมูเนื้อแดงลงไปผัดได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เราก็ ผัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวน้ำหมูเขาจะออกมาเองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การใช้หมูเยอะก็จะผัดช้านิดนึง เราก็รอให้หมูเขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้ววันนี้พี่การใส่มะเขือพวงของพี่การจากต้นลงไปด้วย โอ้โห ปลอดสารพิษค่ะ ปลอดสารพิษไม่ว่าปลอดน้ำด้วยเพราะไม่ได้ลด เราก็จัดการนะคะคลุกเคล้าผัดไปผัดมานะคะ รอให้หมูเซ็ตตัวแล้วก็สุกนะคะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะน้ำมันหอยนะคะ ตามด้วยค่ะซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำปลาค่ะใส่ลงไปเลย ตามด้วยนะคะน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้ก็คลุกเคล้าผัดให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะน้ำหมูเขาก็จะเริ่มออกมาแล้ว เพื่อนๆก็ลองชิมดูนะคะเอารสที่เราชอบ สามารถเพิ่มหรือลดได้นะคะเครื่องปรุงนะคะ เผ็ดน้อยไปเราก็ใส่พริกแกงเพิ่มนะคะ หวานไปเราก็เติมซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนะคะ ชิมดูก่อน ถ้าเพื่อนบ้านเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบหวานเราก็ไม่ต้องเติมนะคะน้ำตาลผงปรุงรสไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ พี่การใส่เพราะว่าจะต้องตัดรสให้มันเขาเผ็ดน้อยลงนะคะ ตอนนี้ก็หมูก็กำลังเซ็ตตัวนะคะน้ำหมูก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะพี่การไม่ได้เติมน้ำหรือว่าน้ำซุปใดๆทั้งสิ้น น้ำหมูเขาจะออกมาเองนะคะ เรารอให้เขาสุกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่มะเขือพวง ถ้าจะใส่ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะสุกเกินไปจะไม่กรุบกรอบ พอได้ที่แล้วนะคะค่อยใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ จัดการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มะเขือพวงนี่เอ่อ ตำเป็นเอ่อส้มคล้ายๆส้มตำก็ได้นะคะที่เขาเรียกว่าตำมะเขือพวงนะคะอร่อยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไว้พี่การจะจัดมาให้นะคะเมนูนี้ หรือว่าเป็นน้ำพริกกะปิแล้วก็ใส่มะเขือพวงก็อร่อยนะคะ พี่การได้มีสูตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจากคลิปกดก่อนค่ะเป็นน้ำพริก มะนาวใส่มะเขือพวงนะคะ อร่อยมากในสูตรของพี่การรับรองได้เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มะเขือพวงเขาสุกสักครู่นะคะ ก็เราก็จะได้ใส่เอ่อพริกอ่อนเขียวแดงลงไปค่ะ อ่าเราก็ผัดให้พริกเขาสลบนิดหน่อยนะคะ อ่าพอสุดท้ายเราก็ใส่ใบกะเพราค่ะ จัดการผัดนะคะ ให้ใบกะเพราเข้าเข้าที่ไอ้เข้าเนื้อนะคะ แล้วก็สลบอ่อนตัวก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ พอใส่พอเราใส่กะเพราลงไปใบกะเพราไปนะคะ กลิ่นก็จะโชยหอมฉุนเลยค่ะ โอ้ กลิ่นกะเพรานี่มันแรงดีจริง สมุนไพรล้วนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ สีสันสวยงาม มะเขือพวงของเราก็สดปิ๊งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ น่าทานสุดๆ บอกสมาชิกที่บ้านนะ ตักข้าวรอเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูสับผัดพริกแกงของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ